สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน กลับมาพบกันกับ English with ครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง Lesson two เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ stationery Stationery แปลว่า เครื่องเขียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคำแรกคือคำว่าอะไร Let's go. First, book. Book. How do you spell book? นักเรียนสะกดคำว่า book ยังไงคะ สะกดพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม B O O K book หนังสือ Notebook Notebook. How do you spell notebook? How do you spell notebook? N O T E B O O K notebook สมุด Pen. How do you spell pen? P E N pen ปากกา Next word. Pencil. Pencil. How do you spell pencil? P E N C I L pencil ดินสอ Next. เมื่อเรามี pencil แล้วเราก็ต้องมี pencil case. Pencil case. How do you spell pencil case? How do you spell pencil case? P E N C I L C A S E pencil case กระเป๋าดินสอ ตอนนี้เราก็เรียนคำศัพท์ครบทั้ง ห้า คำแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงเนาะ Book book หนังสือ How do you spell book? B O O K book หนังสือ Notebook. How do you spell notebook? N O T E B O O K notebook สมุด Pen ปากกา How do you spell pen? P E N pen ปากกา Pencil pencil. How do you spell pencil? P E N C I L pencil แปลว่า ดินสอ Pencil case pencil case. How do you spell pencil case? P E N C I L C A S E pencil case กระเป๋าดินสอ หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์ครบทั้ง ห้า คำแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการบ้านเนาะ การบ้านก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็คือคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ จดคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไป แล้วก็ความหมายนะคะ มี ห้า คำ ข้อแรก book หนังสือ ข้อสอง pen ปากกา ข้อสาม pencil ดินสอ อะไรก็ว่าไปเนาะ ให้ครบทั้ง ห้า คำ จากนั้นถ้าเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ See you again next class. Bye bye.